หลบ
สวัสดีครับชาวเกมเมอร์นี่คือเอ่อรายการ Immortal Crasher นะฮะ หลังจากที่รายการเก่า i i Network ที วี นะครับ ก็ได้ change name นะ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อมาเป็นรายการนี้แทน เนื่องจากโดดงานไปนานนะ ติดเรียนแล้วก็ ขี้เกียจแล้วก็หนีไปเล่นอย่างอื่นนะฮะ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะในเกม Minecraft Serve Easy นะครับ สวัสดีครับ คุณแขก
วัดไม่ดีนะฮะ
คุณแขกฮะ แขกดำ แขกขาว แขกไข่
แตกไหมยังไง
แขกทุเรียน
มีแขกรับเชิญคือเออคุณคนุษซ่านะหรือคุณมิวแล้วก็คุณคริสหรือพี่ปั้นนะแล้วก็กูล็อกชื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ทักกี้นะชื่อทักเพราะชื่อเลิศนะฮะโอเคครับ
อาเบะ อ่ะเฮ้ยอันนี้มันเลยอันนี้มันเลยอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลยเริ่มเลยเว้ย
<laughs> ปล่อยไปนะปล่อยไป
อ่า
พ่อเขาจะได้ดังไปทั่วประเทศนะฮะ ทั่วโลกทั่วโลก
เออ ถ้าโรงเรียนแม่งรู้ถ้าโรงเรียนเขารู้ก็ได้กับถ้าโรงเรียนเลยเหรอ
<laughs> ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับกับรายการใหม่นะก็ ช่วยๆกันดูหน่อยนะฮะ
อร่อย
แดงคนสีแดง
วันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ survival กันนะครับเซิร์ฟ เอ็ม ซี เอ็ม ซี Easy กับแหวนเพชรคู่ใจคู่ใจของเซิร์ฟแหวนเพชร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 
เอ็ม ซี
ทำไมทำไมต้องเน้นคำว่าเพชรครับ
มันชื่อแม่เพื่อนผมฮะ
<laughs>
แล้วมึงจะนั่งตัด
เฮ้ยมานี่ดิพี่ปั้นพอเหอะ
แล้วมึงจะนั่งตัดใบไม้อีกนานไหมเนี่ย
ตัดไปเรื่อยๆ
มาครับมานี่ครับมารวมตัวกันเร็วมารวมตัวดิไอ้กูล็อกมันจะรวมตัว
จนกว่าจะหมดป่า
พี่แอ๊กมารวมตัวมารวมตัวมารวมตัวก่อนเร็วครับ
อุ้ยไอ้เชี่ย เผื่อไปกินตามแมงมุม
เฮ้ยโดโดโดโอ้โหมานี่ครับมารวมตัวมารวมตัวมารวมตัว
ครับ
ไอ้ไอชีแรงอ่ะคือใครวะ
มีทั้งหมดหกคนนะครับรวมผมด้วยปะลุย
ชีแรงคือใครวะ
ตามมาครับตามมาครับ
ลงเซิร์ฟ
มึงมึงเปลี่ยน skin ให้กูหน่อยได้ไหมไอ้ทัก กูเกลียด
ไม่ได้เราใส่กินเดียวนะ
เกลียดมากอะอาเบะ
ไม่ใส่จะกินนี้เอ้ยทำไมแย่งตัดไม้ทำไมเนี่ยปะปะเอ้ยกูไม่กูไม่ตัดไม้แล้วกูเดินทางละ กูไม่แคร์
ค่ะอะไรตึงๆ
ปะ
อะไรตึงๆอ่ะไม่เห็นมี
เดินทางตุ้มกระโดด
อ๋อไอ้เฮียนั้นน่ะนายอีกแล้ว
ตุ้ม
อ้าว
มาเร็วกระโดดน้ำ
ปิดเฟซก่อนแล้วกัน
ดอทเอ
แม่งดอดอีกแล้วอ่ะ
ใคร
ไอไอไอ
ไอ้ห่าไอ้ไออาร์ตอ่ะ
ไอ้ไหน
เพื่อนเพื่อนผมคนหนึ่งเขาชื่ออาร์นะครับเวลาดอทเป้าดอทเป้าแต่ตอนอยู่โรงเรียนแม่งคนเงียบ
เออไอ้อาร์ดีอะ
แม่งเก็บกด
มันคนอะไรนะมานี่เร็วครับอ้าวเฮ้ยพี่ป้านมึงหายแกมึงมาเร็วดิ
เฮ้ยพวกมึง
ไฟล์ปะวะ
อ้าวไอ้กูล็อกหายมาเร็วเร็ว
เฮ้ยมึงอย่าตะคอกเสียงดังนะเว้ยเดี๋ยวเรื่องนี้ถึงครูอังคณานะ
ออกมาแล้วเนี่ย <laughs>
มันคืออะไรวะไม่เข้าใจเนี่ย
ไอ้เหี้ยโลเทคว่ะมึงไปดูในมึงไปดูใน YouTube ดิเขาดังกันอยู่ตอนเนี้ย เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
ใครพูดวะ
มันมันเป็นเด็กไงเด็กอยู่มมหนึ่งมั้งมันถ่ายคลิปลง YouTube ไงเหมือนกับเพื่อนมันนะเอาเอามันออกจากกลุ่มเรารักหนึ่งทับเก้าอะไรของแม่งไม่รู้เราไปดูผมไปดูมาใน YouTube ไงครับ
ของชนชายอ่ะเหรอ
เอ้ยเอาเอาเอาลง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 กลุ่มหน่อยหน่อยดิอยากดูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้ดูฮะไว้ถ่ายให้เสร็จก่อนนะ แล้วมันจะสร้างบ้านหรือยัง
เฮ้ยเอ้า แล้วหายไปไหนหมดล่ะ รู้สึกเหมือนมีคนหายไปคนหนึ่งว่ะ
คานุซ่าหายไปไหน
กูเนี่ยแหละ
อ่ะ อ่ะมึงไปไหนอ่ะ นี่ไงนี่ไง
กู
เออเขาลุ้นหายว่ะ
มันเดินมาเปิดแมปเว้ยมันเดินมาเปิดแมปแมปมันมืด
เอาอีกละ ปะ ตามมาตามมาตามมา
มันเป็นลิกิเดินมาเปิดแมป
โอ้โหเลือดกูเหลือหัวใจเดียว
เซิร์ฟนี้
ทำ set home ตรงนี้ทำ
อุ้ยแอปเปิ้ล
set home ตรงนี้ทำ set home นะครับ
Set home set home set
set home set home
ตรงนี้เลยนะ
แดกเปิ้ลเออแดกเปิ้ลแล้ว เราจะอยู่ได้อีกครึ่งปี
ครึ่งปีนะหมดฤดูหนาวไปแล้วนะครับ
เอ้ยเหมือนเน็ตหลุดตะกี้นะอยู่ดีก็เงียบฉี่
เดี๋ยวละ
อ้าวลงนันเจียนยังไม่สนใจลงนันเจียนเลยเจอก็ลงครับ
ไหนเดี๋ยวดูให้
เอียเท่
ตะเกียน
มืดอ่ะ
ไม่มี
ลงไปตายกันหมด
ไม่มีอะไรเลย
โคตรโคตรอ่ะ
เลยช่วยตาย
ไม่ลง
โอ้ย
ดันเจียนแม่งหวยไม่ลง
ผมผมมองอะไรไม่เห็นเลยนะ
ไปมืดอ่ะตา
ก็ไงมือโคตรเนี่ย
แม่งมอดเอ็กซเรย์อ่ะ
กด Y ครับเอ้ยกด
อ่ะ
V
เออ
ไม่มีได้ไงวะ
เออ
อ้าวไม่มีอะไรนะครับ
มึงจะมาทำไมเนี่ย
สร้างบ้านแม่งเลยปะ
หันหลังหันหลังก็หันหลังเราต้องไปอยู่
เฮ้ยบ้านตรงนี้เปล่า
เฮ้ยสร้างบ้านเลยป่ะตรงเนี้ย
นี่แหละเออ
สร้างเลยมาสร้างเราไปอยู่
มาสร้างบ้านกันทำเลทำเลสวยด้วยรับดี
สร้าง
เออ
รับมากอ่ะ
โอ้คือประมาณละ
รับมากอ่ะ
สุดท้ายก็จะมาใต้ดินเลย
ว่าขุดครั้งเดียวแม่งทะลุข้างบนอุ้ยน้ำข้างบนหัวครับ
ขุดครั้งเดียว
น้ำแตกอ่ะ
โอ้ทะลึ่งว่ะ
เออทะลึ่งว่ะ
ทะลึ่งจังๆ
ก็ดิวมึงอ่ะ
เอาว่าพูดธรรมดาพุ่งเราคิดรายการ
เออพูดคิดอะไรกันเนี่ยฮะ
ทั้งคู่อ่ะ
ใครคิดไอ้สัส
เก่งเก่งใจท่านผู้ชมมากสิครับเราต้องปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเยาวชนนะไม่ใช่มาพูดอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วแล้วแล้วเราเพชรอ่ะแล้วเน้นทำไมอ่ะ
ครับอินฟิไนท์หน่อย
อ๋อ
อ้าว
รอสิพ่อแม่เพื่อนไม่เป็นไรครับมันทุกทุกทุกสมัยอะ
ลงน้ำ เฮ้ยของไหลมา
สมัยสมัยพ่อสมัยพ่อคุณผมก็เชื่อว่าพ่อคุณก็ต้องรอ
ของไหลมาของไหลมา
เฮ้ยของไหลมาโอ้
สิพ่อแม่คนอื่น
ของไหลมา
ยอย่างเทพอะของ
อัน
โอ้
ไหลมา
นั้นไม่รู้
ยของใครอะ
ของของของ
เกิดไม่ทัน
เฮ้ยของไหลมา
ของโดโดหมด
ของไหลมาโอ้ยอย่างเทพอะ
หมด
เล่นเล่นอยู่ของไหลมาไอ้เหี้ย
ของของแอคแอคติ้งจำนวนสาย
ขุดหินนะขุดหินขุดหินไปทำเตาเผา
เอ้ยน้ำไหลไปดับโอ้
<laughs> เปลี่ยนไหม
เอ้ย ลงทางไหนอ่ะ
เห็นบ้านเถอะ
หารู
ปะ
มันดี
ไม่เจอ
แบบเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านมาเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน
เฮ้ย ตัวใครจะมาดูไม่ใครเป็นทั้งหมด
ทับ home ปะทับ home กลับทับ home กลับเมื่อกี้ที่ save ไว้อะ
มึงจะทับผมทำไมอยู่ใกล้ๆไอ้บ้า
อ้าวกูเจอรอด
รอสองวีด้วย
วิชูการ์เค
ไหน
กูโดยรอดอยู่แป๊บนึง
อืม
เอาไผ่มาให้ฉันฉันอยากกินไผ่
อ้าวมันเป็นมิสเตอร์แพนด้า
แอดแอดอยู่ไหนวะแอดแอดอยู่ไหน
แอคอยู่บนสวรรค์
เขาไปดีแล้วนะ
ออกมาเอาของแอด
เขาจากไปได้ดีแล้ว เอ้ยใบบัวกู
เอาแอดหาย แอดไม่ได้ set home แน่เลยวะ
ชูก้าเคกูอย่าแย่งอย่าแย่ง
ไป ขึ้นมาเพื่อน
ตอนนี้เรากำลังทำศึกแย่งชูก้าเคนะฮะ หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
ไอ้ไอ้ห่า
กูคำ
โอ้หมึก
ธนวัฒน์ธนวัฒน์มา
หมึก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 แดงหมึกแดงหมึกแดง
มุกดาไข่
อาหารอร่อยรับประกันโดยหมึกแดง
เฮ้ย ใครปักทอดวะ
ตาหนวด
หมึกแดงไม่พอต้องหมึกดำด้วย
เฮ้ยต้นไม้อย่าตัดครับ
อ้าว
เรือตาละ เหรอ
อย่าตัดอย่าตัดอย่าตัด
คุณคุณครับคุณอยู่ไหนกันครับ
กูตัดเอง
อ๋อเออมึงมาลงเซโทไม่ใช่เหรอ
โคตรชั่วเลยตัดมึงจะรู้มึงจะโต ไป
มึงตัดดิ
เออ
พวกกูได้
อุ้ยเราเจอโค
ไอ้สัตว์เลวสัตว์เลว
เกาะโคอ่ะ
แต่ว่าได้
โอ้ขอบใจมากเพื่อน
กูได้
เอ้ยเอ้ยกูขอถามมั้งดิ
กูได้ครับ
คุณครับผมขอถามมั้งครับ
อะไรครับ
คนไทยปะครับ
คนลาว
ลาวมัน
กูไม่มีน้ำใจเว้ย
คนลาวมัน
แอคหายไปไหนวะโอ้โหแกะไม่ได้ต้อง save
เออผมว่าตรงนี้เป็นบ้านก็โอเคนะครับคุณว่าไงครับ
มึงอยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับโฮมมาสิครับ
อาจจะโผล่มาแล้วจ้ะ
แล้วก็ตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
สอง
ซ้ายขวาแยกออกใช่ไหมครับ
ตี
ไม่เห็นนะครับผมเห็นแต่พี่ปั้นนะครับ
มึงดูตรงที่กูขุด
นี่
อ่ะเห็นแล้วครับนะครับเห็นแล้วครับอย่างเงี้ย
เสียดายนะเซิร์ฟนี้ทำไมมันตีกันไม่ได้อะแม่งปิดพิ
โอ้ย
เอ้ย
มันแบบ
เจ๋ง
player versus player ไว้
ขอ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 โดไฟได้ไหม
อะไรอะมิว
อือหือไม่ไม่ทำกับดักหรอกเฮ้ยไอ้คนนู้นอยากเองเลยอีกเกียร์น่ะ
เพชร
คุณครับอย่าเอ็กซเรย์สิครับแล้วแล้วแล้วคุณ
ฟ้องฟ้องฟ้อง
แล้วคุณทิ้งผมไปทำไมครับ เอ
แอด้มิน
ย ไอ
แอดมิน
เฮ้ยแม่งแบนกูแน่
แอดมิน
เออไอ้พี่
เออ
อ้าวไม่ได้อะไรอ่ะ
ป่วยเลยกัน
<laughs> ฮ่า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  โดนแน่
แล้วถ้ากูโดนแบน
โดนแน่
โดน
ไม่ได้
แม่งเถียงอยู่นะไม่ได้
พ้องมึงดิ ไอ้เหี้ยซอมบี้กูไม่ได้มอง
อ้าวกูตายเลยแบบ
<laughs>
ตายเอ้ย
เฮ้ยของของ
ของไอ้มึง
โอ้
เอาของคืนมา
ของ
อะไรวะไม่อะไรวะ
ของทักไปไหนวะ
ไม่
ใกล้
ไม่ได้
ใครเอาของ
ไม่ใช้อ่ะเหรอ
ใครเอา
เฮ้ยแล้วทำไมเฮ้ยทำไมมันขึ้นว่าทักกี้ starve to death หมายความว่ายังไงวะ
เริ่มตายโอ้มีเริ่มตายด้วยเว้ย
สส starve to death คืออะไรวะไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจ
ตู้คราฟมาแล้วครับไอ้โต๊ะคราฟหรือตู้คราฟไม่รู้เรียกได้หลายอย่าง
ทำไมกูถึงตายได้ไงวะ
สรุปจะสร้างในนี้จริง
ตัวทำงาน
เออตรงนี้แหละเป็นซ่อง
แต่ว่าขุดไปเสร็จปุ๊บมันก็ไม่สร้างหรอกไม่ขุดเอาหิน
กูตายแกรู้ๆกูตายแก
<laughs> โดน creeper
กูเป็นคนที่น่าสงสารนะ
เย้เราจะโดนแบนแล้วเอาเราขอมอบของสิ่งนี้ให้ท่าน
เขาไม่แบบเว้ยเขาบอกว่าเอ็กซเรย์ไม่ได้เขาเถียงเว้ยเขาเถียง
เออแม่งไม่แม่ง
ควาย
จริงอ่ะ
ไม่เชื่อเอ้ยเอ้ยมันไม่เชื่อเอาเอาหมดหมดเอ็กซเรย์ดิ
เอามานี่เอามาเอามาลงบ้างดิ
กูจะขุดให้หมดเมืองเลยแม่ง
แบ่งปันกัน
เพชรเนี่ย อ่าเอ้ยใครแม่ง โอ้เหล็ก
ของกูว่าของหายไปไหน
ของกู
ยี่สิบแปดชิ้นมึงเอามาจาก
อ่ะ
กู
ไหน
ก็กูขุดเมื่อกี้
โคตรเร็วอ่ะ
เอาอะไรขุด
เอ็กซเรย์เมื่อกี้
เอ้ย ไปไหม
กูจะไปพี่บ้านพี่บ้านพี่บ้านเอาไป
ทอง
เฮ้ย
ของก็แบ่งกันมั่งก็ได้นะไม่ต้องห่วงหรอก
นึงนะ อาหารมันหมดจนตายเลยเหรอ
เออ
พี่ป้อนของของพี่ป้อนยังไม่ให้ผมเลยนะ
กูมีแต่เนื้อซอมบี้อ่ะ
ไอ้เนี่ยไปไอ้เนี่ยไป
เฮ้ยผมรู้ว่าทำไมนี่ผมตายมันบอก starve to death ก็คือผม
เอ๊ะ
หิวตาย
ไอ้นี่
อยู่จนตายอ่ะเออ เนี่ยเออ
มาครับของของเสร็จแล้วครับไอ้คุณมิวครับผมเอาแร่ผมผมเอาเหล็กคุณเข้ากล่องเลยนะ ใช้แบบแบ่งใช้แบบแบ่งปันกันแล้วมึงเอาแมงมุมมาทำไมกูเหลือหัวใจเดียว
กูวิ่งหนีมา
<laughs>
เอาไปบ้านหลุดเหรอ
อุ้ย skeleton ดี
รู้ว่ามันถึงวิ่งหนีมาคุณไม่โดนของพี่บ้านเอง
ไอ้ซาเราขอมา
อุ้ยสองตัวเลยว่ะ
มึงโดนของกูไปล่ะ
ช่วยด้วยกูจะตายแล้ว
กูเดียวไปตี้เอาไป
อะไร
ไอ้ตี้ไอ้ตี้มันคือของผมก่อนเดี๋ยวผมให้คืน
อะไรครับคุณพูดเรื่องอะไรครับ
กูไม่เล่นกูไม่เล่น เอามา
อ่ะเอาไปให้ขอคืนก็ได้ขอไม้เซตหนึ่งเฮ้ยขอไม้สองเซต
ไม่ให้ให้เซตเดียว
อ่ะเอาเซตเดียวก็ได้ค่ะ ขอขอหินสองอัน
ห้าสิบทูครับ
เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
ช้า ก็ยังมีกูยังไม่บอกว่าหมด
มีอีกมีอีก มีขวานเพชรด้วยจำได้เพชรก็มี
กูจะตายแล้ว
ใครมีใคร
ไม่มีหรอกเหี้ย
มีกล่องเพชรกูว่า
มีอาหารมั้งครับ
ไม่มีอย่ามากวนตีน เออไอรอนกวนตีน
กูรอไอรอน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเผาให้เผาแล้วก็เอาไปลงในเชสเลย ตอนนี้รวยไอรอนเว้ย นุชแม่ง
เฮ้ย
ความจริงเขาไม่ได้ชื่อนุชนะเขาชื่อมิวนะแต่ชื่อจริงชื่อคนุช ชื่อแปลกชื่อเขาแปลกนะฮะ
เบะอะเบะยิ่ง
อาเบะมีอยู่ตัวเดียวไอ้ทักกี้อ่ะ
ใครใครตั้งชื่อให้คุณครับคุณคนุช
เกิดมาใครก็รวยยื้อรวยที่ที่มันเผากันอยู่แหละ
โง่
ใครขำแล้ววะ
กดยิกเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ไอ้อาเบะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
อย่างนี้ก็จบ
มันบัก
เย้
ไอ้ทัก
เอ้เหล็กอะไรของกูเอ้ยคุณเปิดได้ไงอ่ะ
จบ อะไรไม่มีอะไรแล้ว อ๋อกูเปิดค้างอยู่ <laughs> มึงไม่เอาป้ายออกกูไม่เก็บอ่ะ
มึงอย่าเกรียนนะทัก โอ้แล้วสรุป
ไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ยมึงอย่าโดเหล็กกูดิ
ไม่ได้ ไม่ได้ขโมยหมายถึงอย่างนี้แบ่งปันกันมึงขุดมาพวกเราก็ใช้มีสิทธิ์ใช้ได้หมด
พี่บ้านมันโต
เล่นเล่นแบบเป็นทีมเราต้องรู้จักรู้รักสามัคคีกันเข้าใจไหมอย่าเห็นแก่ตัวมันไม่ดีเพราะเดี๋ยว
พี่บ้านมันเกี่ยง
แล้วมึงเอาไปกี่อัน
กูเอากูแค่เอาไปคราฟดาบกับคราฟที่ขุดเองที่เหลือก็อยู่ในเชสนั่นน่ะ
แล้วเชนไปไหนหมดแล้ว
ก็กูก็เอาไปหมดแล้วไงพี่ปันเออพี่ปัน
พี่บ้าน
มันจะไปมันจะไป
ไอ้ทักอะ
ขอสองอันดิขอแล้วสองอันดิ
โอเคมันจะไป
แล้วนี่ใครเชลเอสเจใครวะ
ขอแล้วกูขอได้สองอัน
อยู่แรงอาซี่อ่ะโอเคพอละขอแค่
อ๋อ
เฮ้ยใครไม่เอาไปเนี่ยไอ้ทัศกูขอให้สองอันนะขนุน
หกอัน ขอแค่สองอันเท่านั้น
กูยังไม่มีเลยตัวกูเองอ่ะ
ใครใครมีเนื้อมั่งครับ
กูยังได้
วัวก็ได้หมูก็ดีหมาไม่มี อด
ไอ้หมี
<laughs> ว่านะ
โอ้ยหมี
ไมครับมีเนื้อหมีด้วย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
กินทีนึงหัวใจเต็มเลย เนื้อหมี
เดี๋ยวหมี
อ๋อหมี โด <laughs> ขออีกอันหนึ่งทำดาบโอเคครบ
ปลาทำ
แค่นั้น อันนี้พอโอเคครบ
อยากได้เนี่ยใครมีใครมีโคมอ่ะ
ไม่ไม่ให้ครับไม่ให้ครับไม่ให้
โอ้โหทำสวนเลยเหรอโคตรเร็วอ่ะ
ใครก็ได้ขอโค้งหน่อยบ้างพี่บ้านขอขอเนี่ยขอขอเนี่ย
อุ้ยสวนเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้
เฮ้ยโคกูอ้าวเอาโคมาดิ
เออ
โอ้ให้ก็ไม่ให้แบนทิ้ง
เฮ้ย
อย่านะพี่ปั้น
เฮ้ยของไม่เก็บเก็บเอง
<laughs> ตกพื้นตาย
กูเลิกเหลือหัวใจเดียวมึงจะทำไมอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยมีไฟมีไฟด้วยอ่ะ
อย่าขโมยผมนะผมเอาพี่ตายเลยนะ
อ้าวมึงเป็นนักเกย์เอาเอาตายแล้ว
โอ้ย
<laughs> ไอ้ ปากมึงส้นตีนมาก
เฮ้ยเว้ย
โอ้ยโอ้ย
สรุปแคสเกม
อาเบะ
แคสอยู่ครับถ่าย
อยู่ป่ะเนี่ย
อ้าวเจอด้วยอ้าวเจอด้วยเจอแล้วก้อนหนึ่ง
อยู่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจะตบดี มันจะลงแล้วมันจะขึ้นยังไง
เฮ้ยขุดไปทางซ้าย
<laughs>
เด็ก
ไอ้คนรู้ได้ไงเขาเลยได้คุณเซ็งกับไม่
โอเคมีเขาบอกว่า
แอดมินมันควาย
ไม่เชื่อ ไอ้ห่าทับแอดมินเขาอุตส่าห์จบแล้วนะ มึงไม่หยุดกูแม่
เออ เออเขาอุตส่าห์จบแล้วนะ
นอน
ดาโด
มัน hunter อ่ะไอ้ทับทับทับจ็อบจอย
ดิว ดิวโดดิวโด
มันจะทับจอบไม่ได้เลยพี่พันทับจอบจอยโอ้โห
ใครก็ได้มึงไปเก็บ skeleton
เฮ้ยทับจอบไปได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยจ็อบจอย hunter ได้แล้ว
ไอ้ทำจ็อบได้เว้ย
จอบจอยไมเนอร์ไม่ได้ว่ะ
miner ไม่ได้ได้แต่ hunter
ได้เดียวอ่ะ
เดี๋ยวลองดูนะ digger
ดิกดิกดิก
digger ไม่ได้
digger สบายสุดแล้วมั้ง
Weaponsmith สิ Weaponsmith
ได้ได้ woodcutter ใช่ไหม แล้วก็ hunter
ขุดแร่ไปเลย
แต่มันได้แต่มันแต่มันได้แค่
Fisherman
job เดียว